โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เราก็เข้าป่าแล้วก็ได้นี่ บักเมาครับมา มาแล้ว เราก็จะมาทำการ ล้าง ครับเทน้ำละเทน้ำใส่ นี่เกลือพริกของเรา ชงเรียบร้อย แกะออก แกะ พวกใบพวกอะไรออกนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้เราก็ทำการ แกะใบมันออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาคนเข้ากัน อืมอยากจะบอกว่า สุดยอดเลยครับ เอามากินส้มตอน ตอนเย็นๆ ตอนจะค่ำ